ต่อไปก็ ทำสมาธิ ทำจิตให้ ตั้งมั่นมีความ สงบ ธรรมชาติ ของใจเนี่ย มีความนึกคิดนะปรุงแต่ง อยู่เสมอ ใจก็เลยไม่สงบ ไม่มี สมาธิ พอที่จะเข้าใจ เห็นหรือรู้ในธรรมะ เรื่องธรรมชาติ มันทั้งรูปธรรมนามธรรม ก็มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ใจเราไม่มีปัญญาเพราะว่าความสงบของใจไม่มี จึงต้องมาฝึก ใจให้มันนิ่งนะ สงบ กรรมฐาน อารมณ์ที่ทำให้ใจตั้งมั่น อย่างการรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก พร้อมทั้งบริกรรมภาวนาพุทโธ แต่เราอย่ามุ่งมั่นเกินมากเกินไป จึงเกิดความตึงเครียด อันนี้ไม่ถูกต้อง ให้พอดีพอดี เนี่ยครูบาอาจารย์ยังสอนว่าทำด้วยความปล่อยวาง เราอยากมีความมุ่งมั่นมาก มันกลายเป็นตัณหาไป ตามด้วยตัณหามันก็วุ่นวาย เราอยู่ในโลกเราก็ทำด้วยตัณหาอยู่แล้ว ก็วุ่นวาย แต่มาปฏิบัติธรรม เราต้องทำด้วยปัญญา เราต้องการละความทุกข์ เราทำด้วยตัณหาความทุกข์มันก็จะเพิ่มพูนขึ้นอีก ทำแล้วไม่สงบมันก็จะวุ่นวายขึ้นอีก บางทียังหมดศรัทธาในการทำกันแหละปฏิบัติ อันนี้ว่าทำด้วยความปล่อยวาง มีสติมากๆ เราสมาธิให้ตั้งมั่นนะ ให้ตั้งมั่น แท้จริงการปฏิบัติเนี่ยก็ ไม่มีอะไรมากหรอก เมื่อเราได้รับรู้อารมณ์ใดที่เราชอบใจ ใจก็พอยินดีไปด้วยอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ ยินร้ายเกิดขึ้นมาในจิตใจ ก็มีสองประการ เราอยู่ในโลก สิ่งที่เราได้รับก็ โลกธรรมมี8ประการ ลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ใจก็วิ่งไปอยู่กับโลกธรรมนี่แหละ เมื่อเรามาปฏิบัติเนี่ย ให้มารู้เท่าทันในโลกธรรมนี่ มันเป็นธรรมดา นะ เรายินดีก็ยินดียินร้ายก็มีแต่ว่าให้มีสติ ไม่ให้มากเกินไป ให้พิจารณาว่าอย่างไรก็ตาม ชีวิตร่างกายนี่มันก็ไม่แน่นอน มันเสื่อมไปทุกลมหายใจเข้าออก พระพุทธเจ้าถึงถาม ถึงพระนนท์พิจารณาอย่างไรในเรื่องความตาย พระนนท์เป็นพระโสดาบันขั้นชั้นสูง มันเรามีพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ท่านก็ตรัสตอบพระพุทธเจ้าว่า ข้าพุทธเจ้าระลึกถึงความตายวันละ7 ครั้ง7 ครั้งนะมากมานะมากละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าน้อยเกินไปนะเนี่ย ตถาคตนี้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก คือไม่ประมาทเลย นั่นการระลึกถึงความตายก็ทำให้เราไม่ประมาท จะได้สร้างความดี เราสร้างธาตุน้อยก็สร้างกันมากขึ้นมา ให้ทุกอย่างทุกประการนะ เราทำได้เราต้องรีบทำ เป็นของเรานะ การให้ ที่เรา ทำที่เราสร้างกันก็เป็นของภายนอกละ แต่ที่แท้จริงมันเกิดที่ใจ ใจได้สั่งสมซึ่งบุญ ในการมาอุปสมบทการบวชเนี่ย เราก็สะสมบุญเหมือนกันในการศีลธรรม จะได้มีเวลา ภาคเพียรปฏิบัติโดยมี ศรัทธาญาติโยมสนับสนุนอยู่ ในปัจจัยสี่ทุกอย่างทุกประการ หน้าที่ของพระก็ ธรรมเช้าธรรมเย็น เราไปพระกรรมฐานเนี่ย ซึ่งเรา ต้องการไปพักกรรมฐาน บิณฑบาตให้เป็นข้อวัดฉันในบาตรให้เป็นข้อวัด ฉันภาชนะเดียวให้เป็นข้อวัดปฏิบัติ ฉันอาสนะเดียว ต้องฝึกนะเนี่ย ในบทไปนานๆมันก็หย่อนไปนะต้องฝึก กลับเข้าข้อวัด เราจะนั่งฉัน ในอาสนะเดียวนั่น ไม่ฉันหลายอาสนะ อย่าปล่อยข้อวัดมันยิ่งจะหย่อนไปเรื่อยๆนี่ต้องฝึกฝนอบรม รักษา มีหลายองค์หลายท่านก็รักษาได้นั่น ไม่ปล่อย ฉันไปนอกข้อวัดก็เท่านั้นนะ เราทำตามความรู้สึกของเรา แต่รักษาธุดงค์เป็นบารมี บิณฑบาตก็เป็นบารมีการฉันในบาตรก็เป็นบารมี ฉันมื้อเดียวด้วยยังเป็นธุดงควัตรอันนี้ทำยาก ใช่ไหม เราจะหย่อนไปกลับมาพิจารณา นี่เป็นธุดงควัตรทั้งเลย เกี่ยวกับวัดในการขบฉัน ฉันให้พอดี ไม่มากไม่น้อยสำหรับ การภาวนา นักกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าสอนก็ ผมก็เล็บฟันหนังเกสาโลมานะคาทันตาตโจร นี่ดูแล้วก็เหมือนกับ ไม่ได้ยากอะไร เราก็รู้จักอยู่ แต่ว่ายังไม่เห็นความจริง ความจริง หลวงพ่อชาท่านพูดได้ลึกซึ้งนะแต่ว่า ถ้าเรารู้แจ้งในเส้นผมสักเส้นหนึ่ง เราก็รู้ทั้งหมด มีแก้วน้ำใบหนึ่งถ้าเรารู้แจ้งเรื่องแก้วน้ำเอามาอีก หลายร้อยใบพันใบหมื่นใบในโลกนี้เราก็รู้จักเรื่องแก้วน้ำแล้วก็ตึกน้ำ ร่างกายนี่ก็เหมือนกันนะถ้าเรารู้จักผมก็เล็บฟันหนังว่าไม่งาม ในโลกนี้ก็เหมือนกันหมดนะ มันจะงามไหม ผมงามไหม เกิดจากอะไร มีน้ำเลือดน้ำเหลืองหล่อเลี้ยงเป็นอาหารอยู่นี่ ถึงเวลามันก็ เปลี่ยนแปลงไปด้วยสีผมก็เปลี่ยนแปลงไปต่างๆนะ ไม่งาม ต้องคอยสระคอยล้างอยู่เสมอ ไม่ใช่เป็นของหอมอะไรเลยไม่ใช่ของงาม เอาน้ำสะอาดมา เอาผมสักกำมือหนึ่งใส่เข้าไปน้ำก็สกปรกแล้ว นะมันไปเลย ดื่มไม่ได้ ไม่ใส่ในอาหารที่ราคาแพงๆก็หมดราคาอีก นี่พิจารณา อย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นกายคตาสติ ผมขนเล็บฟันหนังอาการ32เนี่ย เป็นสิ่งภายนอกที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย เห็นผมเห็นหนังเห็นฟันเนี่ย เห็นฟันก็เกิดจากแคลเซียมมันกระดูกใช่ไหม แต่เรามองกิเลสมันจะสอนใจเราเป็นก็ ฟันเป็นของงาม ฟันเราก็งามฟันคนอื่นก็งาม ถ้าเราพิจารณาบ่อยๆก็เห็นว่ามันไม่งาม เกิดกลัวไปด้วยน้ำลายน้ำเสลด แบคทีเรียมากมาย เราให้พิจารณา อยู่เสมอ ไม่ทำความสะอาดไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้า ไม่อาบน้ำ ร่างกายนี่มันสกปรก มันขับของสกปรกมาจากผิวหนังใช่ไหมผิวหนังเรามีรูอยู่ เรา ซักผ้าจีวรใหม่ๆมาห่ม เนื้อผ้า สบาย ผ้าอังสะผ้าสบงเราใช้วันหนึ่ง เหงื่อใครมาแล้วมามันก็สกปรกแล้ว แล้วก็เพียงนะร่างกายนี่มันก็เหมือนกับ ข้างในมัน ผลักดันสิ่งสกปรกออกมาเสมอก็ล้างออกไปหน่อยก็ดูดีหน่อย ต้องหมั่นทำบ่อยๆอีกอะ ทำความสะอาดบ่อยๆเนี่ยผิวหนังมันไม่ได้งามอย่างที่เราเห็น ขนก็เหมือนกัน เล็บก็เหมือนกัน นี่พิจารณา บ่อยๆกลับไปกลับมาให้จิตสงบ เพราะจิตธรรมชาติ ในข้อแรกของ สิ่งที่จะไม่ให้ใจสงบก็คือ กามฉันทะพอใจยินดีในรูปในเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นั้นเสียงที่ไพเราะ เราก็เอ๊ะเสียงมาจากไหน เสียงนั้นเสียงนี้เสียงที่เราชอบใจมาจากรูป แล้วรูปนี้เป็นยังไงมันงามไหมไม่งาม มันเที่ยงไหมไม่เที่ยง นี่การพิจารณาให้ใจเราสงบ กลิ่นก็เหมือนกันรสก็เหมือนกันโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหมือนกัน เพราะนั้นการพิจารณานี้เนี่ย ในกายนี้มันเป็นปากทางที่เราจะได้ความสงบ ได้ดื่มน้ำอมฤตอยู่นั่น คนใดพิจารณากายคตาเนี่ย ไม่ได้ดื่มน้ำอมฤตคือน้ำที่ไม่ตาย คือใจเรานะ อยู่ในโลกได้ ในอุบายวิธีให้จิตสงบเนี่ย ทำอย่างนี้ ถ้าเรายังไม่เห็นนะ ใช้สัญญาซะก่อนเป็นอารมณ์นะสัญญาอารมณ์ ไปอ่านดูศึกษาดูว่ามันความไม่งามของ ก้นฝนและฟันหนังเป็นยังไง อาการ32ไม่งามยังไง ศึกษาไปนะก็ ใช้สัญญา พิจารณาถ้าเราเห็นชัดอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เราก็พิจารณาข้อนั้นมากๆ ถ้ามันยังไม่เห็นแบบนี้ก็เอาลงไปมันตายลงไปเป็นยังไง เอาแค่ผมก็เล็บฟันหนังนี่มัน แหมกิเลสมันไม่ กระดุกกระดิกเลยว่ะ ไม่ลดลงเลยอ่ะมันยังยินดีอยู่อ่ะ เอาไปถึงคนความตาย ตายแล้วมันก็ขึ้นเขียวขึ้นอืดขึ้นพองขึ้นมา ใช่ไหม ร่างกายที่มันเคลื่อนไหวได้มันก็แข็งขึ้นเนี่ย ไม่มีธาตุลม ธาตุไฟมันมีก็แข็งเย็น บวมอืดขึ้นเขียว แบคทีเรียหนอนเกิดขึ้นมาได้ กัดกินไปหมดอะ เต็มไปหมดทิ้งเอาไว้ลองทิ้งลงมาหนอนกิน เต็มหมด ทั้งกายก็เต็มไปด้วยหมู่หนอน สัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็กินเป็นอาหาร ของเขาไปแล้ว ในสุดก็กระดูกมันก็เรี่ยราดไป สลายลงไปเรื่อยๆก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไป มาธาตุดิน ธาตุไฟหมดไปธาตุน้ำหมดไป ธาตุลมหมดไปธาตุดินมันก็ ค่อยๆสลายไปเรื่อยๆนะตัวตนไม่ได้เนี่ยเราพิจารณาแบบนี้ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกทำอย่างนั้นนะ กลับไปกลับมา จิตแล้วก็ไม่ได้คิดเรื่องอื่นในใจก็สบาย รู้สึกกายเบาจิตเบา ก็ความคิดปรุงแต่งอื่นก็ไม่มีละ พอคิดไปสักสองรอบสามรอบใจมันก็นิ่งขึ้นก็ไม่ต้องคิดอะไร ในเบื้องต้นก็ทำแบบนี้ ใจมันนิ่งเลยรู้ลมหายใจความคิดมันน้อยเลยมันยังไม่ได้ ต้องใช้สัญญาก่อน ทำไปมากๆเข้าว่าจะค่อยๆดีขึ้น พิจารณาเราก็ต้องตายพิจารณาบ่อยๆโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมามันก็เบาลง มันใจสงบขึ้นแหละ ก็เริ่มเห็นนะ เข้าใจ เห็นแก้วใบหนึ่งก็เข้าใจแล้วมันเป็นสมมตินะ มันไม่มีจริงๆไม่มีแก้วไม่มีขนาดไม่มีสีไม่มีอะไร ไม่มีชื่อใจสว่างสบาย เห็นสัจธรรมความจริง มันจะมีปิติมีกำลังใจในการปฏิบัติ แล้วก็พยายามทำไปอีก เชื่อมั่น ว่าพระนิพพานมีจริงแล้ว มันปฏิบัติ ทำจิตให้สงบนี่แหละจะพุทเดินจงกรมนั่งสมาธิจะพุทโธ อาการ32ทำบ่อยๆตั้งจิตมีเมตตากรุณาไว้นะ นี่ผมไม่หันไว้ ระวังกายวาจารักษาศีลไว้ ควบคุมกิเลสที่หยาบๆนี่มันได้ ควบคุมไว้ มันทำไปบ่อยๆนะ ให้ชำนาญกัน นี่จิตมันสงบขึ้นมาเนี่ยนะมัน ยืนเดินนั่งนอนมันก็นิ่งมันก็ว่าง เข้าอุปจารสมาธิได้เนี่ย มันเป็นอัศจรรย์นั่นเนี่ย ไม่ต้องบังคับศรัทธามันมี เดินยังกรมนอนไม่เบื่อไม่หน่าย ครูบาอาจารย์ก็จะสอนให้สงบและพิจารณากาย นี่สำคัญพ่อแม่ครูบาอาจารย์เน้นอยู่อย่างนี้ ทำไปทำไปละ ทำไม่หยุดแล้วก็เห็นธรรม เห็นที่ใจเนี่ย เหมือนกับใจเราข้ามอีกฝั่งแล้วก็อยู่ที่ใจนี่แหละใจเป็นโลกก็อย่างหนึ่งพอใจเห็นความว่าง นั้นเราไม่ต้องสงสัยใช่ไหมอุปจารสมาธิตำราบอกว่าการพิจารณาความตาย จะได้สมาธิแค่อุปจารสมาธิ การเจริญพุทธานุสติธรรมาสังฆานุสติ กรรมฐานตามระลึก กำลังของกรรมฐานตามระลึกก็เป็นแบบนั้น แต่เมื่อถึงอุปจาระจริงๆแล้วจิตมันจะต่อไปเอง บอกพิจารณากายคตาเนี่ยเข้าถึง อัปปนาได้ พรหมวิหารสี่ก็อัปปนาได้ ขอให้ทำเถอะ ต่อไปถึงกันเอง ไม่ต้องสงสัย อ่านตำราอ่านหน เป็นอย่างนั้นให้เราปฏิบัติไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนี้นะ ทำไปเลย นักบวช มีศีลสมบัติมาละครบถ้วน มุ่งมั่นภาวนาก่อน เราก็ต้องจะรู้จากจิตใจของไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงเนี้ยชัดแจ้ง ในเบื้องต้นมันก็ยากสักหน่อย นะ ต่อมามันก็ดีขึ้นนะสงบระงับได้ ดีขึ้นมา ทำมากๆเจริญได้มาก พยายามมีความเพียรต่อเนื่อง เมื่อเรามีปัญญาก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายใช่ไหมแค่นี้เองเพื่อฝึกปฏิบัติ แต่เราไปอ่านตำรามาก็มากนะ หลายอย่างหลายประการก็สงสัยวุ่นวาย ครูบาอาจารย์จึงสอนให้ฝึก จิตให้เรามีสมาธิมีศีลมีปัญญา มีความเพียรมีความตั้งใจอย่างนี้ กิจสงฆ์เราก็ทำ อย่างก็จะมีเรื่องของกิจสงฆ์เหมือนกัน ยังจะไปงานตัดโรงเรียนประเทศออสเตรเลีย วัดโพธิสถาน ทั้งผู้ที่ นั่นทางไปก็ทำงานกิจสงฆ์กิจพระศาสนา ผู้ที่อยู่วัดก็รักษา ทำกิจสงฆ์พระศาสนาเหมือนกัน ผู้ที่จะไป ทำงานก็ต้องอาศัยผู้ที่อยู่เหมือนกัน ไม่มีใครที่อยู่ดูแลสถานที่ ก็ไม่ได้ แล้วก็ทำเหมือนกันส่งเสริม ไปเหมือนกันอนุโมทนาเหมือนกัน ทำหน้าที่ให้มัน ของไหนมันดีทำให้ความมีสติ ยิ่งเราก็วิเวกอยู่ก็ภาวนาได้เต็มที่นะ มีเวลาเดินจงกรมนั่งสมาธิอันนี้สำคัญเป็นหลัก ใหญ่ ทีเดียวต้องฝึกจิต เราก็อย่าประมาทว่าชีวิตเรามัน ยังไม่แก่มากนักอย่าไปคิดอย่างนั้นนะไม่แน่นอนหรอก เราไปก็เจ็บไม่รู้มาตอนไหน เมื่อเรายังแข็งแรงอยู่พยายามเดินจงกรมนั่งสมาธิทำข้อวัดให้เต็มที่นะ ยังวัยหนุ่มวัยน้อยนี่จะเช็คได้นี่จะเช็คไม่นอน มีคณะอุบาสิกาอุบาสกบางทีก็มีกำลังนะ ถือเนี่ยจะเช็คก็ได้ไม่นอนก็ทำได้นะอายุ60-70อะ เป็นพระเราก็ต้องมุ่งมั่นนะอย่าประมาททีเดียว เรียกว่าฉันน้อยนอนน้อยตื่นด้วยความเพียร จิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนี้แหละทางแห่งพระนิพพานนะพยายามฝึกกันตรงๆ